สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับแม่โมอีกคลิปนะคะ วันนี้แม่โมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักไม้ด่างอีกตัวนะคะ ที่ยังน่าสะสม และยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ นั่นก็คือน้องบุษราคัมค่ะ เขาเป็นเสน่ห์จันทร์นะคะ แต่เขาด่างก็เลยมีชื่อว่าบุษราคัมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือบุษราคัมนะคะ ต้นนี้คือบุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ไซส์ประมาณอายุได้ประมาณ1ปีนะคะ เขาก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ก้านเด้งๆเลยนะคะ ก้านเด้งๆใบหนาๆ นี่นะคะ ก็เริ่มพร้อมจะออกหน่อแล้วนะคะ บุษราคัมที่สวนเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ก็คือไม่ได้เลี้ยงในโรงเรือนหรือ อีแวปอะไรนะคะ คือแต่ว่าต้องมีสแลมนะคะ ถ้าจะโดนแดด 100% ก็ไม่ได้นะคะ พอใบจะไหม้เหมือนอย่างนี้นะคะ ถ้าอากาศร้อนๆหน่อยก็อาจจะมีใบไหม้ได้นะคะ แต่ที่สวนจะเน้นธรรมชาติ เน้นให้เขาเลี้ยงแข็งแรง คนที่เอาไปต่อได้ เอาไปเลี้ยงก็จะได้เลี้ยงง่ายๆ ไม่ได้แบบต้องประงบประหงมมากนะคะ นี่คือโอ้ใบใหญ่มาก นี่ใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือสิ อันนี้บุษราคัมด่างเหลืองเหมือนกันค่ะ ที่สวนก็จะหลักๆก็จะมีด่างเหลืองนะคะ อันนี้ก็ รับมาในนานชมพูแต่ยังไม่ชมพูนะคะ รอ ให้เข้าสีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม ก็จะมีแบ่งปันนะคะ อยู่ที่เริ่มต้นที่ 2,000 นะคะ 2,000 นะ ก็จะเป็นใบไม้ชิ้นตาอย่างนี้นะคะ ไม้หน่อก็จะมีเริ่มต้นที่ 5-6,000 นะคะ ก็จะไม่มีเยอะนะคะ ก็จะแบ่งเป็นรอบๆ แบ่งเป็นช่วงๆนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ เดี๋ยวแม่โมจะลงไว้ในคลิปนะคะ หรือทักข้อความไว้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ด่างเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นด่างชมพูที่ด่างน้อย ที่จริง บุษราคัมชมพูจะทำยากนะคะ อันนี้มีนิดเดียวก็รอลุ้นลูกต่อไปนะคะ นี่ก็แต่ก็ใหญ่แต่ก็แข็งแรงดีค่ะ นี่บุษราคัมสีอย่างนี้ ชอบไหมคะ อันนี้ก็คือพัดโบกนะคะ พัดโบกด่างเหลือง สีกำลังสวยเลย อันนี้ก็บุษราคัมนี่นะคะ บุษราคัม ดูลายใบนี้ค่ะ อันนี้เลี้ยงตั้งแต่ชิ้นตานะคะ แล้วก็มี สะสมมาเรื่อยๆ แล้วก็มีพอแบ่งปันนะคะ บุษราคัมเป็นเสน่ห์จันทร์นะคะ ก็จะมีทั้งเสน่ห์จันทร์แดง แล้วก็เสน่ห์จันทร์โกเมน พวกนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดง แต่เป็นว่าเป็นด่างก็เลยเป็นบุษราคัมนะคะ ความสวยแต่ละต้นมีไม่เหมือนกันนะคะ เขาถึงนิยมสะสมหลายๆต้นนะคะ บางต้นก็จะด่างอีกแบบนึง บางต้นก็จะให้สีอีกแบบนึง อย่างนี้ค่ะ อันก็จะมีเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ ด่างชมพูอย่างนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์ดำด่างชมพูก็จะสวยๆแบบนี้เลยนี่ด่างชมพูเลยนะคะ ก็จะใบแหลมๆ เขาจะเป็นฟอร์มที่เป็นไม้ไม่ค่อยใหญ่นะคะ ต้องเลี้ยงให้มันเป็นพุ่มนะถึงจะสวย อันนี้นะคะ สวยมีความสวย ให้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่โมก็จะไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่โมด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่โมจะพามาชมไม้สวยๆอีกว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ชมบุษราคัมกันจ้า ค่ะ วันนี้แม่โมก็จะพาเพื่อนๆมาชมบุษราคัมที่สวนนะคะ ใส่แม่พันธุ์เลยนะคะ นี่บุษราคัม สวยๆเลยค่ะ โอ้ยงามอลามชาม สีทองด่างประกาย นี่ด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้สวยมาก ด่างสวยมาก นี่นะคะ ที่สวนนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนคร อำเภอเจริญศิลป์ทางใกล้คำชะโนดสามารถแวะชมแวะซื้อดินเราก็มีขายนะคะ ดินสูตรสำหรับ ปลูกบุษราคัมโดยเฉพาะนะคะ นี่นะคะ ก็มีต้นเล็กแบ่งปันด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะ ให้ชมความสวย